จะเข้าเกมแล้วพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ควาย
ไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ย ขี้เกียจพูดวันนี้กูลงโง่ๆเลยอะ
เนี่ยนั่นน่ะพี่จัดการตัวตีหน่อยพี่ตึงเกินอ่ะเหมือนไม่มันไม่ได้ตึงออกมาเปิดผม
ทำไมไม่กูแหลกจังวะ
ผมก็แหลกเหมือนกันนะพี่ พี่ไม่ได้แหลกคนเดียว อ่า
อันนี้กูอัดคลิปแต่กูจะเล่นเหมือนเล่นกันปกติเลย เล่นแบบไม่ได้อัดอ่ะ เข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
ไม่ได้คุยกับมึงกูคุยกับคนดู เข้าใจเนาะ แล้วก็ครั้งนี้เล่นกับเพื่อนครั้งแรกนะ นี่ ชื่อควายนะครับ
เนี่ย คนคนที่คนที่เป็นอ่านนะครับคนที่อ่านนะครับก็ไม่ใช่
มึงพูดที่อะไรวะกูไม่ได้ยิน
ก็เป็นสัตว์ก็ที่ เอ้า พูดพูดอยู่ในปาก
พูดดังๆดิ
ไอ้ควาย
ไอสัตว์ มึงอยู่ไหนเนี่ย
พูด พูดดีๆแม่งไม่ได้ยินแม่งด่า
ก็กูไม่ได้ยินจริงๆอ่ะกูต้องใส่หูฟังอ่ะ
ใส่
ไม่ใส่เหี้ย หูฟังกระจอกเฮ้ยแน่ รัดแม่งเลยรัดเลยว้ายโง่ไม่ได้รัดหรอก อืม
โทษโทษโทษ แปะแปะแปะโอ้ไม่ได้เออเออตีตีไหมอีกฮัลโหลตีทำไม
ไอ้เหี้ยกูแหลกอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจะตีโทษตีโทษ ตีโทษตีอ่ะพูดเหมือนผมเลยแหละ
เรื่องของมึงกูจะตีมึง
อืม ตัวเฮียตัวเยยวน
โอ้ย
วาย
ไอ้ทัศมากิข้างหลังมึงเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยตัวกู ของ ของกู ของกู ของกูโอ้ยเหี้ย เกี่ยวโตไม่ติด
ไปช่วยแล้ว
เหี้ยกูแหลกอ่ะโอ้ย รัดกู
ไม่ได้รัดก็มาช่วยอยู่
พ่อมึงพอด
ก็มาช่วยเนี่ยผิดอะไรวะ
ช่วยเหี้ยอะไรมึงรัดกู
อ้าวอ้าวไม่ให้ช่วยใช่ไหมไม่ช่วยไม่ช่วย
อ่ะ อ่า เอามึงพุ่งมาทำไมอ่ะมึงก็สู้กับอีดอกนั้นอยู่ เออ มึงเป็นผู้ชายนี่หว่า ต้องมายุ่งกับกู ไอ้ควายอืม
สู้กันสู้กันสู้กันว่าสู้กันว่า
เป็นเหี้ยเลยเนี่ย
เป็นควายเอ้ยไม่ได้เป็นคน
อ๋อไอ้เหี้ยเหลืองเปิดกูอ่าได้สัตว์ เจอกูแน่ไอ้เหี้ย คิวเท่าไหร่วะ ห้าพันกูเก้าพันไอ้น้อง แค่แหลกนิดหน่อยเอง แล้วกูแหลกเกินไปวะต้องปรับภาพกาก ปรับภาพกากเลย
โคตรแหลกอ่ะไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟมันรู้เลย
ดีน้ำมัน ฮะ
ไม่รู้มัน เอ๊ะมันแหลกจัดอ่ะไอ้เซิร์ฟเนี่ย
มันแหลกเหรอ
เข้ามา
เรื่องของมึงกูไม่แหลก
โอ้โคตรแหลกอ่ะ
กูแหลกนิดหน่อย
มันปรับภาพถ่ายไม่แหลกอ่ะ
ไอ้เหี้ยปรับแบบนี้กูไม่สวยไอ้เหี้ย โอ้ กูปรับภาพอยู่ไอ้สัตว์ รีบไปไหนวะไอ้เหี้ยเหลืองเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือง เอาผิดตัว ไม่เอามึง
จะดันให้เข้ากำแพงเลย
กูไม่สนใจมึงเอามึงเนี่ย เอออย่างนั้นแหละเพื่อนสวยมากเก่ง
เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่จะเล่นไม่จะเล่นแล้ว
โอ้ย
ครับ
เหี้ย ไอ้พอสมาช่วยกูหน่อยดิเออไม่ช่วยไม่ต้องรัดกูอืม
เออเออ
เด็กดี เหี้ย
โง่จริงๆโง่เหมือนพี่จริงจริง อันนี้ผมใส่หูฟัง เอ้า ต่อยทำไมผมได้ผมได้ยินเสียงพี่ต่อยผมอ่ะ
ไม่ได้ยิน หูหนวก
กลับมาเห็นด้วยค่ะ
ร้อนจังวะ
ขอให้ไม่เกิดเลย
ได้ยินเสียงพัดลมกูไหม
ไม่ได้ยิน
เออดีละ
ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงมัน ไม่ใช่ได้ยินเสียงพี่
มันแหลกอะไรวะ คอมกูร้อนไหมเนี่ยร้อนเหี้ยๆเลย อืม
ร้อนยิ่งกว่าหัว
ซี พี ยู ไอ เก้า กู
ไอแตกใช่ไหม
เก้า
โอ้ยดูดิโคตรโคตรแหลกอ่ะผมก็แหลกอ่ะ
<laughs> หนักหน่วง เอ้ยเหี้ยพอสข้างหลังอ่ะเลือดไหลเลยเลือดไหลเลย
เหมือนปิ่นวะ
เจอกูแน่ไอ้เหี้ย
เออ
กูเลือดไหลว่ะพอส
ตึ้ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาอย่ามาใช้ skill สองใกล้ผมเดี๋ยวตาย
มึงอยู่ไหนวะ
อืม เฮ้ยโทจิพี่โทจิโทจิมันจะถ่ายตังค์พี่อ่ะ มันเดินมาหา
จีพ่อมึงใช้พลังจิตไอ้เหี้ย โอ้ยมึงถ่ายตังกู
มันอยู่คนละเรื่องเลย
อืมอยากเป็นโดนัทเหรอ ไอสัตว์กูจะเป็นโดนัทแน่ไอ้เหี้ย ไม่ไอ้กูไม่อยากกะโหลกแตกอยู่กับกู กูไม่อยากอยู่กับกูเสกมือมาละ
เอ้าอยู่ๆแม่งก็มาให้คิวผมเฉยเลยคนโง่
ควยเกลียดโทจิ ไอ้ที่มันจะเอาพลังจิตจับกูทุ่มแล้วนะ
โอ้ย
ไอ้พอด
เดี๋ยวเรา
โว้ย
เดี๋ยวเรามาช่วยพี่เดี๋ยวเรามาช่วย
เพื่ออะไรวะเปลือง skill เหี้ย แม่งโคตรปัญญาอ่อนแม่งเปลือง skill
เออ ปัญญาอ่อนดิ
ไอ้เหี้ยกูแหลกโอ้
เวลา
พ่อมึงตาย
โอ้ดู skill มันดิ
ฮะ
ดู skill มันดิ
อืม
เฮ้ยหายแหลกหายแล้วก็ หายแหลกแบบนี้ก็สบาย
มาดิไอ้สัตว์โอ้ยไก่โง่ควายสมองเท่าปะทอง กูสู้สู้มันเนี่ย มันเปิดกูมันคิวเท่าไหร่วะ โอ้ย
แปดพัน
สามพันเนาะ สามพันเล่นทัตสึมากิตึงอย่างนี้นะ เอ้า ออกเกมเลย โทจิออกเกมเลยมึงไม่ใช่เลยเหี้ย
เป็นตัวสีล่างสอง
แป๊บหนึ่งกูคัน ไม่คันละ แหลกอะโคตรแหลกเลยอะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรวะ
อืมโอ้ยเหี้ยเก้าอี้หัวคุย
ขนาด
หยุดได้กูคันอีกละ
เล่นไม่ดีโทษปีโทษกอง
เหี้ยแม่งหนักหน่วง ถ้ากูอัดคลิปทีนี่กูคอมระเบิดแน่เลยกู หยุดดิไอ้ที่แม่งแหลกจัดเลยอ่ะ
โอ้
มันไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตมันเกี่ยวกับสภาพอากาศที่แม่งร้อน มึงหยุดดิ กูจะแพ้คนสามพันคิวไม่ได้นะอืม เกะกะ
โอ้
พ่อมึงตายพอ
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจพ่อมึง
สกิลสกิลมัน
แม่งเอากระบองฟาดเต็มกะโหลกกูเลยอ่ะ
สกิลลั่น
มึงอยู่ไหนเนี่ย อยากล้างแค้น
ตาตาอย่างบอดอ่ะยืนยืนอยู่ที่เดิมอ่ะหลังต้นไม้
พอ ล้างแค้น
พี่อยู่ที่เดิมไม่เห็นเหรอ
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เห็นจริงอ่ะ
กูอัดมาสิบนาทีแล้วเนี่ย
พี่เห็นผมป่ะเนี่ย
ไม่เห็นมึงอยู่ไหน พอละกูปิดคลิปเลยเหี้ย
ยืนอยู่ที่เดิม
พ่อมึงตายพอดไอ้เหี้ย